ธรรมะพระศาสดาเรื่องพระเรวตะเถระผู้ใช้ฤทธิ์เนรมิตที่อยู่อาศัย ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับในตอนนี้ก็จะได้นำเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างซึ่งมีมาในพระธรรมบทขุททกนิกายโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระเรวตะ หรือว่าตามพระบาลีเรียกว่าพระเรวตะเถระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภ ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป เพื่อไปเยี่ยมพระเรวตะที่ในป่าตะเคียนหรือว่าป่าสแก และในขณะที่ไปนั้นพระเรวตะได้เนรมิตสถานที่ต่างๆด้วยอำนาจของฤทธิ์ ความจริงท่านเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีแล้วก็รับสั่งคำสอนของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรจากวัดใกล้ๆบ้านของท่าน แต่ก็ไม่ทราบว่าพระองค์นั้นชื่อว่าอะไรแต่ว่าในวัดนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ทั้งวัดท่านพยายามสอนวิธีลัดแบบย่อยแก่สามเณรเรวตะ ในที่สุดท่านฟังกรรมฐานย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผล ท่านเข้าไปในป่าฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเองในที่สุดท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ปฏิปทานี้ควรที่พวกเราหลับพุทธบริษัทควรที่จะลอกแบบมาปฏิบัติจึงจะมีผลเพราะว่าเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะทำอะไรให้สำเร็จได้ด้วยตนเองโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีแบบไม่มีแผนพวกเราทั้งหมดที่เรียกว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติดีแล้ว มาประพฤติปฏิบัติตามจึงจะมีผลฉะนั้นสำหรับพระเรวตะซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลมีปฏิปทาควรที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัทจะพึงปฏิบัติตามดูตัวอย่างท่าน รับฟังคำสอนเพียงครั้งเดียวท่านก็นำไปฝึกฝนตนเองแต่พวกเรารับฟังวันละหลายครั้งถ้าหากว่าจะพยายามฝึกตนเองก็ดูเหมือนว่าจะมีกำไรดีกว่าพระเรวตะเป็นไหนๆ ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขาจึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปบ้านของนาง เพราะว่าบุพพารามนี้นางวิสาขาสร้างถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกจากสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่าง ในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นอันว่าเวลาตอนก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดีนางวิสาขาก็ดีท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดี เวลาที่จะไปวัดที่จะไปมือเปล่านั้นไม่มีเวลาเช้าหรือก่อนเที่ยงก็ได้นำภัตตาหารไปถวายพระสงฆ์ เวลาบ่ายก็นำเภสัชที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถวายมีเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น เพราะว่านางเป็นพระโสดาบันจริยาของพระโสดาบันท่านเป็นอย่างนี้มีอารมณ์รักมีอารมณ์เมตตาอยู่ตลอดเวลา ท่านกล่าวว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายไปฉันของเคี้ยวของฉันมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น นางวิสาขาได้ถามบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญท่านทั้งหลายได้ไปที่อยู่ของพระเรวตะกับพระศาสดาหรือเปล่าท่านเป็นสามเณรอายุเพียงเจ็ดปีแต่ทว่าท่านได้บรรลุอรหัตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องสวดยติจตุตกรรมเป็นพระเต็มที่และก็เป็นพระเถระ บรรดาภิกษุแก่สองท่านก็ตอบกับนางวิสาขาว่าโยมอาตมาไปมาแล้วไปด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางวิสาขาจึงได้ถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญก็สถานที่อยู่ของพระเรวตะนั้นเป็นที่รื่นรมน่าอยู่เป็นสุขสบายดีหรือ หลวงตาแก่สององค์จึงได้บอกกับนางวิสาขาว่า ที่อยู่ของท่านเรวตะนั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมจักมีแต่ที่ไหน ถ้าพูดอย่างไทยก็ว่าอะไรกันแม่หรืออะไรกันโยมสถานที่น่ารื่นรมของพระเรวตะมันไม่มีหรอกท่านว่าอย่างนั้น ที่ตรงนั้นมันเต็มไปด้วยไม้สะแกเต็มไปด้วยขวากหนามเหมือนเหมือนกับที่อยู่ของเปรตมันรกรุงรังไปด้วยขวากด้วยหนามเป็นป่าชัดพระเรวตะก็อยู่คนเดียว ถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วพระเรวตะนี้มีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่า ในเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระภิกษุหนุ่มสองรูปมากับพวกเพื่อนๆมารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขาเมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้ว จึงได้ถามบรรดาภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่า ท่านมหาอุบาสิกาสถานที่ที่เรวตะอยู่นี้จะพรรณนาให้มันจบมันสิ้นแสนจะยากเพราะว่าที่อยู่ของท่าน ถ้าจะเปรียบเทียบกันกับเทวสถานที่ชื่อว่าสุธรรมาก็เห็นจะเปรียบกันไม่ไหวมันสวยกว่าเทวสภาเสียอีก ท่านรู้จักเทวสภาไหมเทวสภาที่นางสุธรรมาสร้างช่อฟ้าไปใส่ที่ศาลาที่บรรดาท้าวสักกะช่วยกันสร้างไปปรากฏบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดาที่นั้นจัดว่าเป็นสถานที่ที่มีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ แต่ถ้าว่าบรรดาพระภิกษุซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กลับพูดกับนางวิสาขาว่าที่อยู่ของพระเรวตะนั้นสวยกว่าเทวสภาเป็นไหนๆคล้ายๆกับคนแต่งขึ้นมาด้วยฤทธิ์ท่านว่าอย่างนั้นเวลานั้นท่านมหาอุบาสิกาวิสาขาได้คิดว่า บรรดาพวกภิกษุที่มาครั้งแรกกล่าวไปอย่างหนึ่งคือหลวงตาแก่สององค์พูดอย่างหนึ่งแค่บอกว่าที่อยู่ของพระเรวตะนั้นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่รกรุงรังสำหรับภิกษุหนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือพูดว่า ในสถานที่นั้นเป็นสถานที่น่ารื่นรมมีความสวยสดงดงามดีกว่าเทวสภา นางจึงคิดว่าภิกษุที่มาครั้งแรกคงจะลืมอะไรไว้เป็นแน่แล้วก็จะกลับไปในเวลาที่พระเถระคลายฤทธิ์ออกเสียแล้ว นางวิสาขามีความเข้าใจเพราะว่าท่านเป็นพระโสดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาส่วนภิกษุหนุ่มพวกนี้จะไปในเวลาที่พระเถระกำลังแสดงฤทธิ์เนรมิตอะไรไว้เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่าอย่างไร เมื่อฟังพระทั้งสองฝ่ายพูดนางก็ไม่ได้โต้ตอบไม่โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็นทั้งนี้ก็เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิต คำว่าบัณฑิตแปลว่าผู้รู้คนที่ทรงความเป็นพระโสดาบันก็เป็นบัณฑิตแล้วฉะนั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมา ในเวลาต่อมาไม่ช้านักคือเวลาครู่เดียวก็ปรากฏว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขาเมื่อมาถึงที่นั้นองค์สมเด็จพระภควันก็เสด็จประทับนั่งในอาสนะที่เขาตกแต่งไว้แล้ว นางวิสาขาจึงถวายของแด่องค์สมเด็จพระประทีปแก้ว พร้อมไปด้วยบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จบรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จ ท่านจงดูมารยาทของคนที่เขาเป็นผู้ดีคือคนที่เขาเป็นบัณฑิตอย่างนางวิสาขาความจริงนางวิสาขามีกิจที่จะถามพระพุทธเจ้าแต่ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามในเวลาที่พระฉันสำหรับชาวบ้านเรานี้พระสงฆ์องค์เจ้าโดนบ่อยดีไม่ดีกำลังกินข้าวแกบอกว่าแกมาธุระแกมีทุกข์มีร้อน แกจะใช้เวลานั่นแหละเราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสียแต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไปว่าพระกำลังฉันข้าว ตามพระวินัยเขาห้ามพระคุยเวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้างแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระเพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัย เวลาฉันข้าวเขาไม่พูดคุยกันเขาไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดวิเศษไม่ถ่อมตนไม่มีอะไรทั้งหมดเวลาฉันข้าวก็ตั้งหน้าตั้งใจฉัน พร้อมกันไปนั้นก็พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่เป็นเรื่องของพระ ถ้าคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่เรียกพระเขาเรียกว่าคนเมาเพราะว่าคนเมาหรือจะพูดไปอีกทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจหรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรกพระประเภทนั้นหรือนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันเวลากินข้าวหรือฉันข้าวเว้นไว้แต่ว่ามีกิจมีความจำเป็นจริงๆอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก เมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จภัตกิจแล้วนางจึงเข้าไปถวายบังคมองค์สมเด็จพระประทีปแก้วแล้วจึงกราบทูลถามเฉพาะว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า บรรดาภิกษุที่ไปกับพระองค์บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของพระเรวตะเป็นป่ารกชัฏเต็มไปด้วยไม้สแกบางพวกก็กล่าวว่าเป็นสถานที่น่ารื่นรมที่อยู่ของพระเถระนั้นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเจ้าข้า ในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ทรงสดับคำนั้นแล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า อุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาสถานที่นั้นจะเป็นบ้านก็ดีหรือว่าจะเป็นป่าก็ดีในเมื่อพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใด ที่นั้นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมดทั้งนี้ก็เพราะว่าพระอรหันต์ปรารภเฉพาะพระธรรมวินัย จะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมยังสถานที่นั้นให้เป็นที่น่ารื่นรมเพราะว่ามีอารมณ์อยู่เป็นสุข เมื่อตรัสอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้ตรัสเป็นพุทธสุภาษิตว่า พระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่ารื่นรมทั้งหมด ขอท่านทั้งหลายจงคิดว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิสระที่ประกอบไปด้วยธรรมถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขสบาย จะอยู่มากด้วยกันสักเพียงใดก็ตามเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ใจความข้อนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านแก้ไว้ว่าบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมไม่ได้กายวิเวกในบ้านก็จริง หมายความว่าถ้าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ในที่ปวงชนเขามีคนมากแต่ว่าท่านทั้งหลายไม่ได้กายวิเวกหมายความว่ากายไม่สงัด ได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอนคำว่าจิตวิเวกหมายความว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านมีจิตสงัดไปด้วยกิเลสตลอดเวลา เรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสำคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วย บรรดาท่านภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายจงจำจำแล้วจงคิดคิดแล้วปฏิบัติตามแล้วก็ทำให้ได้ด้วยว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ด้วยกันมากก็ตามน้อยก็ตามจงอยู่ด้วยความเป็นสุขตามที่เขาบอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจึงจะถาวรเป็นภาษิตโบราณ ที่พระบางรูปบอกว่าอยู่กับองค์นั้นไม่ได้อยู่กับองค์นี้ไม่ได้อัธยาศัยไม่ถูกกันถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไรจงเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกจากกายเสีย เพราะว่าการแสดงอาการเช่นนี้เป็นอันว่าเราไม่ได้เคารพในพระธรรมวินัยแล้วยังทำตนเป็นอันธพาลอยู่ต่อไป ต่อมาพระอรรถกถาจารย์แก้อีกว่าเพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายมีอุปมาเหมือนกับของทิพย์ย่อมไม่อาจที่จะทำจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นให้หวั่นไหวได้ เพราะเหตุฉะนั้นพระอรหันต์ท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันต์จะมีอารมณ์เป็นสุขตลอดกาล เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงย่อๆโดยใจความพุทธภาษิตว่า พระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดเป็นบ้านก็ตามเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่ารื่นรมย์ทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าทรงเทศเพียงเท่านี้เวลาจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายจงจำไว้ว่าในสมัยนั้นเขาฟังคำสอนกันแต่เพียงย่อๆที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใด เป็นบ้านก็ตามเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่ารื่นรม เขาฟังกันเพียงเท่านี้เมื่อจบพระธรรมเทศนาอย่างต่ำที่สุดชนเป็นอันมากได้บรรลุพระโสดาปัตติผล แล้วก็มีส่วนมากที่ได้บรรลุอรหัตผล ท่านบรรลุกันได้อย่างไรเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดคิดว่าทำไมพระอรหันต์อยู่ในป่าหรืออยู่ในบ้านสถานที่รกชัด เป็นสถานที่น่ารื่นรมก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูมิประเทศไม่เกาะอยู่ในร่างกาย ไม่เกาะอยู่ในสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราถือว่าอาการทุกอย่างในโลกมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุดมันเป็นของธรรมดา ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสียแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของน่ารื่นรมไม่มีอะไรเป็นที่น่าขัดข้องใจ พวกเราจำไว้แล้วปฏิบัติด้วยแต่ความจริงแบบฉบับของเรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตั้งแยะแต่ว่าเราทำกันได้หรือไม่ เราก็ว่ากันไปไม่ใช่ว่าเฉยๆนะคำว่าว่ากันไปก็หมายความว่าถ้าทำไม่ได้เอาดีกันไม่ได้ยังเข้ากันไม่ได้ แสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกัน ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจจะไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วอยากให้ไป แต่คนชั่วถ้ารู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็จะไล่ให้ไปเหมือนกัน เรื่องของพระเรวตะเถระก็จบลงเพียงเท่านี้